เข้าสู่ช่วง Travel News Network สรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์อย่างที่คุยกับอาจารย์ศิปกรณ์ช่วงที่แล้ว
ครับ
พี่หนุ่ยบอกว่านักท่องเที่ยวที่พัทยาเยอะเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม เออนะเห็นไปสัปดาห์ที่แล้วไปพัทยาทั้งจีนเวียดนามก็มีนะเออเกาหลีโอ้มากันเต็มเลยเออยุโรปก็มี
อ๋อ เขาบอกว่าสถานการณ์จีนกับญี่ปุ่นเริ่มดีขึ้น
อ๋อครับอืมอืม
และอาจจะทำให้ได้ตรงตามเป้าหมายด้วยซ้ำไป
อืมอืมเห็นบอกว่าโตขึ้นตั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
ค่ะ เราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
ครับ
จะจัดอีเวนต์ขึ้นมาอีก Smile at Park
อืม
นะ Smile at Park จะทำตาม park ต่างๆในกรุงเทพก็จะมีคล้ายๆทำนองเดียวกับที่ราช Smile at ราชประสงค์เนี่ยนะก็จะทำไปทั่วหมดเลยเนี่ยนะแต่ไม่ได้หมายความไปก้าวก่ายกทมงานกทมนะเขาก็ทำสีลมแล้วเขาก็ทำอะไรแล้วบ้างแล้วเนี่ยนะแต่เราช่วยกันเสริมขึ้นมาให้ภาพมันดีขึ้นดังนั้นเมื่อช่วยกันตั้งทททแล้วก็ทางกทมได้ทำมาแล้วเนี่ยภาพกทมมันก็จะดึงขึ้นมาด้วยด้วยการกระตุ้นแต่ดีขึ้นด้วยธรรมชาติมันมีของมันอยู่แล้วไอ้ generation Y มันอยากจะช้อปปิ้งไอ้เป็น shopping paradise แถวนั้นมันก็มากันอยู่มันอยู่นั่นแหละพอเขาซ่อมแซมอะไรเสร็จแล้วอย่าไปห้ามเลยเดี๋ยวมันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างดีเลยคืนแล้วนี่ผมเห็นเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ร้านรวงอาหารเหินก็เดี๋ยวก็คืนมาหมดแล้วเพียงแต่เขารอให้ซ่อมแซมฟื้นให้เร็วๆขึ้นเท่านั้นแหละเมืองไทยยังเป็น Land of Smile ครับ เต็มที่เลยนะครับคนไทยเรา มีนิสัยดีอบอ้อมอารีมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆขึ้นเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเลยนะครับ ท่านที่ชอบไปทะเลตอนนี้ทางทางด้านภาคใต้นี่ทะเลก็เยอะแยะพัทยาหัวหินก็มีเยอะแยะเลยนะครับดังนั้นก็อยากจะเชิญชวน ให้ทุกท่านได้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเหมือนที่เคยเป็นอยู่นะฮะแม้ว่าเราจะมีวิกฤตเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ตามทีแต่สภาพการท่องเที่ยวเราก็ยังคงเป็นปกติเพราะการวิกฤตนั้นมันเกิดขึ้นแต่บางจุดเท่านั้นเองไม่ได้เกิดขึ้นไปทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็ไม่ได้เกิดไปทั่วประเทศไทย
ณวันนี้นะครับกรุงเทพมหานครมีความพร้อมแล้วครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะงั้นถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะเดินทางท่องเที่ยวแสวงหาความสุขผมว่ากรุงเทพมหานครพร้อมต้อนรับท่านครับ
เรื่องต่อไปเราก็ต้องเตรียมเที่ยววันแม่กันนิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นหยุดยาวเหมือนกันนะ
ครับนะเขาก็มีแคมเปญแปลกๆด้วยนะใช่เขาก็มีแคมเปญแปลกๆนะน้องจอย
ค่ะ ค่ะ
นะเห็นว่ามีการจัดทัวร์จัดท่องเที่ยวนะหกภูมิภาคอ่ะ
ค่ะ หกภูมิภาค แต่พี่หนุ่ยจะไปปราจีนนี่ต้องไปเลือก
เออมีไหมมีไหม
มี
อ่าจะได้ไปกอดแม่กอด
ที่บ้านนะคะ
อ่า
เพราะว่าแคมเปญนี้เป็นแคมเปญกอดแม่กอดเมืองไทยเที่ยวสุขใจ
อือฮึ
ห้าภาคนะคะ
อืม โอ้
นำเสนอเส้นทางท่องเที่ยว ห้า ภูมิภาครวมทั้งสิ้น หก เส้นทางด้วยกัน
โอ้โฮนะ
จัดเป็นทัวร์รถบัส ห้าสิบ คัน เป้าหมายคือเชิญชวนแม่ลูกเข้าร่วมโครงการ สองพัน คน
อือฮึ
ในราคาแพ็กเกจคนละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ภาคกลางนี่ไปเที่ยวได้
อืม
สาม วัน สอง คืน
ครับอือฮึ
แล้วก็ภาคเหนืออีสานภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ยจะเป็น สี่ วัน สามคืน
อือฮึ
ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็ไม่แพงนะน้องจอย
ไม่แพงแล้วคุณแม่ที่เข้าร่วมโครงการได้ส่วนลด
เออ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮนะเออดีจังเลยนะใครเข้าใจคิด
ททท.ค่ะ
<laughs> ทททนะเออดีๆๆ
การกอดแม่กอดเมืองไทยนี่นะครับก็เป็นการดำเนินการเพื่อที่จะกระตุ้นแล้วก็สร้างกระแสการเดินทางท่องเที่ยวให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเราก็จัดกิจกรรมให้คนไทยสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ทั้งปีทุกเดือนนะครับสำหรับเดือนสิงหาเนี่ยก็จะเป็นธีมของจริงๆก็คือเรียกว่าสิงหาพาแม่เที่ยวนะครับแต่ว่าโครงการอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เรา เกาะตามกระแสของ เรื่องของการกอดเมืองไทยให้หายเหนื่อยนะครับให้สอดคล้องกันก็จะเป็นกอดแม่ แล้วก็กอดเมืองไทยนะครับเที่ยวสุขใจห้าภาค
ช่วงนี้เราจะไปดูเรื่องของการพยายามขานรับการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยการช้อปปิ้ง
อือฮึๆ อืมนี่คือภาคเอกชนบัตรเครดิตของ เค ที ซี
นี่เขามีแคมเปญใหม่ๆออกมานะคะประมาณว่าแบบโอ้โหลุ้นรับช็อปฟรีได้ทั้งห้างอ่ะห้างมันใหญ่นะ
ครับอืม อืม ใครมีบัตร เค ทีซีก็นะสามารถช็อปได้ส่บายเลย
บัตร เคทีซีใช ใช่ค่ะ
อืม
ก็เราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
ครับ
เค ที ซี ร่วมพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทย เปิดตัวแคมเปญใหม่แลกสนุกลุ้นช็อปฟรีทั้งห้าง รวม สิบ ล้านคะแนน พร้อมมอบสิทธิประโยชน์สุดพิเศษสำหรับสมาชิกบัตรเครดิต เค ที ซี และสินเชื่อพร้อมใช้ เค ที ซี Cash Revolve ตอกย้ำความคุ้มค่าของคะแนนสะสม เค ที ซี Forever Rewards ตลอด เก้าสิบ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กันยายน และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณบุญญานุช บุญบำรุงทรัพย์ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบัตรเครดิต เค ที ซี หรือบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยถึงกลยุทธ์ในการสรรหาแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบัตร เค ที ซี กันค่ะ
ถามถึงกลยุทธ์ในการตลาดของ เค ที ซี ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ ในขณะที่แบงก์อื่นๆหรือหรือบัตรเครดิตอื่นๆเนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์ต่างๆเยอะแยะเลยของ
ค่ะ
เค ที ซี เรายังไงอะคะ
คือหลักๆเนี่ยนะคะสิ่งที่เราค่อนข้างจะทำหนักถ้า ลูกค้าหรือว่าทางสื่อเนี่ยเห็นก็คือว่าสิ่งที่เราพยายามโฟกัสมาประมาณมากกว่า สองถึงสาม ปีแล้วที่เราโฟกัสเรื่อง loyalty program เป็นหลักนะคะ
อืม
สิ่งที่เราทำในเรื่องของ loyalty loyalty program เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนคือแคมเปญที่เป็นในเทอมของ
ค่ะ
mass ที่ทุกคนเนี่ยได้หมดทั้งพอร์ตที่ cover base ประมาณล้านหกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ loyalty ที่แบ่ง by segmentation ที่เราจะแบ่งตามกลุ่มความชอบของลูกค้า การทำทั้งหมดเนี่ยก็คือ เค ที ซี นี่เราเชื่อว่าการที่ลูกค้าเนี่ยถือบัตรบัตรหนึ่ง แล้วเขารู้สึกว่าเขารักรายการ loyalty program หรือรัก point ในบัตรเนี่ย
อืม
จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับใช้บัตร เค ที ซี อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดไป
ล่าสุดเรามีแคมเปญอะไรเกิดขึ้นบ้างอะคะ
ตอนนี้นะคะก็คือเราเพิ่งออกไปประมาณครึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนแล้วคือแคมเปญที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาคะแนนนะคะมันลุ้นรับสิบล้านคะแนนได้
ค่ะ
วันนี้ก็คือว่าคะแนนที่อยู่ในบัตรเขาเนี่ยคุณจะเก็บไว้ทำไม เอามาลุ้นเป็นพอยเอามาลุ้นเป็นของรางวัลเนี่ยแลกไปช้อปปิ้งฟรีที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ
อืม อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าที่มาของการทำโปรแกรมนี้มาจากอะไรนะคะ คือว่าเราจะเห็นเลยว่าในช่วงพอร์ตที่เป็นช่วงครึ่งปีอะค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นช่วงที่เป็น high season ของการช้อปปิ้ง
อาใช่
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าลูกค้าเนี่ยมีการช้อปปิ้งแบบเมืองนอกก็จะมีการ
จับจ่ายใช้สอย
mid year sales หรือเมืองไทยก็จะมีเซลล์หลายที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ไฉนเลยจะได้แบบว่า point เนี่ยก็คือเอามาแลกเป็นช้อปปิ้งได้แล้วก็ไปซื้อของที่เซ็นทรัลชิดลมได้
ได้ที่เซ็นทรัลชิดลมที่เดียวหรือว่ามีที่อื่นด้วย
ค่ะจะเป็นเหมือนกับเราจะประกาศเป็นเหมือนอีเวนต์วันที่ประกาศผู้โชคดีอะค่ะจะให้ทุกคนนี่ไปรวมตัวกันช็อปก็คือจะเป็นการรวมตัวนักช็อปรางวัลทั้งหมดเนี่ยเราแจก
อืม
ห้าร้อยห้า รางวัลนะคะ
ค่ะ
แบ่งเป็นรางวัลใหญ่ ห้า รางวัล รวมทั้งหมดของรายการนี้เราแจก สิบ ล้านคะแนน แนวของทางที่ ซี อี โอ คุณนิวัฒน์นะคะให้ direction เรามาก็คือว่าเราจะมีการ
ค่ะ
keep tracking ตลอด แคมเปญออกไปเลยเนี่ยเรามีการ track วัดผลตลอด ตอนนี้ผลที่ลูกค้าส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่อนข้างจะดีมาก เราคิดว่าถ้าวิธีการอย่างนี้ลูกค้าชอบนะคะ เราอาจจะมีการ roll out แล้วก็ทำแคมเปญใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนของให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันใช้บัตรวันนี้มันแบบมากกว่าเป็นการแลกของแลกอะไรก็อันนี้ก็สนุกสนุกด้วยค่ะฝากให้คนไทยรู้สึกว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ย ควรจะเป็นการใช้เพื่อช่วยให้ชีวิตเรา
คือสะดวกสบายให้ความอืม
สะดวกสบายมากขึ้น มากกว่าที่จะเป็นหนี้บนบัตรเครดิต